สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับโอเคนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเรียนการสอนนะครับในหัวข้อของบทที่หนึ่งเลยก็คือตรรกศาสตร์และการให้เหตุผลนะครับซึ่งในบทนี้นะครับเราก็จะมีกระบวนการพูดถึงในเรื่องของเอ่อทางตรรกศาสตร์ก่อนเริ่มแรกนะครับว่าเราจะมารู้จักว่าตรรกศาสตร์นี่คืออะไรนะครับพอเรารู้จักตรรกศาสตร์แล้วนะครับเราก็จะมาใช้กระบวนการให้เหตุผลนะครับของตัวตรรกศาสตร์ซึ่งในบทนี้จะมีแค่สองกระบวนการนะครับก็คือกระบวนการที่ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลโดยใช้แผนภาพกับการตรวจสอบความสมเหตุสมผลโดยใช้กฎของอริสโตเติลนะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้นักศึกษาต้องฟังให้ดีเนาะนะครับก่อนอื่นที่เราจะเรียนนะครับนักศึกษาอย่าลืมว่าเราต้องไปทำการเช็คชื่อก่อนนะครับทุกๆครั้งที่มีการเข้าเรียนนะครับต้องมีการเช็คชื่ออย่าลืมนะครับ เอาล่ะนะครับหลังจากที่เรา เช็คชื่อเสร็จแล้วนะครับเรามาพูดถึงว่าในตัวของตรรกศาสตร์นี้คืออะไรนะครับซึ่งในรายวิชาตรรกศาสตร์เนี่ยนะในความหมายจริงๆของตัวตรรกศาสตร์เองนะครับตรรกศาสตร์เนี่ยก็จะหมายถึง มาจากคำว่าตรรกะกับศาสตร์นะครับในตัวของตรรกะก็คือเป็นการ พูดถึงความคิดการตรึกตรองนะครับศาสตร์ก็จะหมายถึงระบบความรู้หรือวิชานั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสองตัวนี้มารวมกันนะครับตรรกศาสตร์เนี่ยก็หมายถึงวิชาที่ว่าด้วยระบบที่มีความคิดความตรึกตรองนั่นเองนะครับนะ คราวนี้กระบวนการให้เหตุผลเนี่ยในรูปแบบของกระบวนการให้เหตุผลมันก็จะมีพวกเหตุต่างๆนะครับก็แล้วแต่จำนวนข้อที่มันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะเอาเหตุทั้งหมดเนี่ยมาทำการอ้างอิงหรือเป็นการพูดถึงการแจงความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ไปสรุปผลนะในกระบวนการเหตุและผลนี้นะครับเราก็จะมีการตรวจสอบว่าการตรวจสอบการอ้างเหตุผลรูปแบบนี้มันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับถ้าสมเหตุสมผลก็แสดงว่าเราสามารถที่จะยอมรับในการอ้างเหตุและผลนั้นๆถ้าไม่สมเหตุสมผลก็แสดงว่าเราก็ไม่สามารถที่จะยอมรับการอ้างเหตุผลนั้นๆแสดงว่าการให้เหตุผลเนี่ยมันก็จะไม่จริงนะครับนะ อ่ะคราวนี้มาดูว่ากระบวนการให้เหตุผลมันมีกี่แบบนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบด้วยกันคือหนึ่งการให้เหตุผลเชิงนิรนัยนะครับสองการให้เหตุผลเชิงอุปนัยนะครับแล้วก็สามการให้เหตุผลเชิงสหัสยานนะครับเรามาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งนะครับการให้เหตุผลเชิงนิรนัยก็คือเป็นการนำข้อความต่างๆที่เขากำหนดให้นะครับซึ่งในแต่ละข้อความที่กำหนดมาเป็นเหตุเนี่ยนะครับเราจะ ให้ระบุว่ามันยอมรับว่ามันเป็นจริงนะครับแล้วก็ไปอ้างแล้วก็เพื่อจะทำการไปสรุปความ ไปสรุปผลนะครับเพื่อไปเกิดเป็นข้อความใหม่นะครับครูยกตัวอย่างง่ายๆเช่นถ้าเราสามารถสรุปผลได้ว่ามันจริงก็แสดงว่ามันสมเหตุสมผลใช่ไหมครับถ้าสรุปผลแล้วมันไม่จริงก็แสดงว่ามันไม่สมเหตุสมผลนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่าลืมนิรนัยก็คือเป็นการนำข้อความทั้งหมดที่เป็นเหตุยอมรับว่าจริงก่อนนะครับแล้วเราไปดูที่ผลสรุปว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับถ้าจริงก็แสดงว่าสมเหตุสมผลถ้าไม่จริงก็แสดงว่าไม่สมเหตุสมผลนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเด็กทารกทุกคนต้องกินนมแม่นะน้องฟ้าใสเป็นเด็กทารกดังนั้นหมายความว่าน้องฟ้าใสเนี่ยต้องอยู่ในกลุ่มของทารกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทารกก็ต้องเป็นไงครับกินนมแม่ดังนั้นฟ้าใสก็ยังต้องกินอะไรอยู่กินนมแม่อยู่นะครับนะ ดังนั้นข้อความนี้มันก็สมเหตุสมผลนะครับนะ ต่อไปลิงทุกตัวปีนต้นไม้ไม่ได้นะครับลิงลิงทุกตัวปีนต้นไม้ไม่ได้ ก๊อฟปีนต้นไม้ได้ดังนั้นก๊อฟกับลิงเป็นไงครับเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกันก็ได้ใช่ไหมแสดงว่าก๊อฟมันไม่ใช่ลิงแน่นอนถูกไหมครับดังนั้นก๊อฟเป็นลิงแสดงว่าข้อความนี้มันขัดแย้งละนะพอมันขัดแย้งปุ๊บแสดงว่ามันก็ไม่สมเหตุสมผลนั่นเองนะครับนะ อ่ะต่อไปรูปแบบที่สองเราเรียกว่าการให้เหตุผลเชิงอุปนัย เชิงอุปนัยเนี่ยจะเป็นการให้เหตุผลที่เป็นการคล้ายๆการรวบรวมข้อมูลหลายๆข้อมูลแล้วกันซึ่งแต่ละข้อมูลเนี่ยยอมรับแล้วว่ามันเป็นจริงและมันไม่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันนะครับแต่เราสรุปได้ว่ามันเป็นจริงละคล้ายๆกับการทดลองคือทำหลายๆครั้งหรือว่าการสังเกตก็ได้เห็นหลายๆครั้ง จนเราสรุปได้ว่าข้อความนี้มันเป็นจริงนะครับเราก็จะเรียกว่าการให้เหตุผลเชิงอุปนัยซึ่งบางทีมันอาจจะไม่จริงก็ได้แต่มันมีโอกาสที่มันเกิดขึ้นได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงโอกาสเราก็จะใช้คำว่าในทางคณิตศาสตร์ก็คือความน่าจะเป็นนะครับนะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างการให้เหตุผลเชิงอุปนัยก็เช่นนะเราก็จะมักอนุมานว่าปลาทุกชนิดเนี่ยออกลูกเป็นไข่ทำไมครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราสังเกตเห็นหรือว่าข้อมูลต่างๆที่เราได้รับมาเนี่ยจำนวนมากพอเราพบว่าปลาส่วนใหญ่มันออกลูกเป็นไข่นะครับแต่เราก็จะไปสรุปว่าปลาทุกตัวออกลูกเป็นไข่แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันยังมีปลาบางชนิดนะที่ไม่ออกลูกเป็นไข่นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะพูดถึงและอ้างเหตุเชิงเหตุผลได้ถูกต้องมากนักทั้งที่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นจริงทั้งหมดนะครับแต่การให้ผลเชิงอุปนัยเนี่ยก็คือเอาข้อมูลที่มันเป็นจริงส่วนมากไปทำการสรุปผลนั่นเองนะครับอ่ะครูยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเช่นถ้าเรามีเหตุมาสี่ข้อนะครับคือวันจันทร์มานะมาโรงเรียนสาย วันอังคารมานะมาโรงเรียนสายวันพุธมานะมาโรงเรียนสายวันพฤหัสบดีมานะมาโรงเรียนสายเพราะฉะนั้นเราก็จะไปสรุปเลยว่ามานะมาโรงเรียนสายทุกวันทั้งๆที่เราไม่ได้เก็บข้อมูลทุกวันแต่เราเก็บข้อมูลส่วนใหญ่สี่วันนะครับก็เจอว่ามานะมาโรงเรียนสายนั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่ามานะเนี่ยมาโรงเรียนสายแน่นอนนะครับนะก็คือนี่คือการให้เหตุผลเชิงอุปนัยนะครับ อันที่สามก็คือการให้เหตุผลที่เราเรียกว่าการให้เหตุผลเชิงสหัสญาณนะการให้เหตุผลแบบนี้ไม่มีลักษณะรูปแบบแน่นอนตายตัวนะครับแล้วก็เราไม่สามารถที่จะหาความสัมพันธ์ได้การให้เหตุผลรูปแบบนี้ก็คือเกิดจากการเขาเรียกว่าอะไรการนึกคิดขึ้นมาการแวบขึ้นมานะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นการหาปริมาตรของรูปทรงของอะคิมิดีสใช่ไหมครับนะถ้าใครคงจำได้หรือว่าในสมัยที่เราเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยนะอะคิมิดีสเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ผลิตถ้วยหรือว่าเครื่องมือตัวหนึ่งนะเราเรียกว่าถ้วยยูเรกาใช่ไหมครับนะในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็มีเขาก็บอกว่าถ้าถ้วยยูเรกาของอะคิมิดีสเนี่ยเกิดจากอะไรนะคล้ายๆบีกเกอร์เนาะนะแล้วก็จะมีท่อตัวนี้ออกมานะครับก็คือเวลาเขาใส่เนี่ยถ้วยยูเรกาของอะคิมิดีสเนี่ยจะเป็นการ วัดหรือตวงปริมาณ ของวัตถุใดๆก็ตามที่เราไม่สามารถบอกรูปทรงทางเรขาคณิตได้นะครับเราจะหาปริมาตรของมันนั่นเองนะถ้วยนี้เราเรียกว่าถ้วยยูเรกา ที่มาที่ไปก็คือเกิดจากว่าอะคิมิดีสเนี่ยนะโดนให้กษัตริย์เนี่ยนะไปทำการตรวจสอบนะว่าเวลาเราเขาเอาทองไปทำเครื่องประดับเนี่ยนะครับเวลาเอาไปทำเนี่ยก็เอาไปเป็นก้อนถูกไหมแล้วเวลาเอากลับมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเครื่องประดับละเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นอะไรต่างๆที่มันมีรูปทรงที่ไม่เหมือนกันกษัตริย์ก็สงสัยว่าอ้าวกระบวนการทำเนี่ยจะมีการขโมยทอง ของกษัตริย์ไปหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ก็เลยสั่งให้อะคิมิดีสเป็นคนไปนั่งคิดอะคิมิดีสก็คิดหลายวันนะจนวันหนึ่งเขาไปคล้ายๆอะไรไปอาบน้ำในสมัยก่อนวิธีการอาบน้ำของอะคิมิดีส หรือคนสมัยก่อนก็คือใช้อ่างอาบน้ำใช่ไหมครับเวลาเขาอาบน้ำเขาก็จะเป็นไงครับเปิดน้ำให้มันเต็มถูกไหมพอเปิดน้ำให้มันเต็มเนี่ยการก้าวขาลงไป พอก้าวขาลงไปปุ๊บมันก็จะมีการเอาเท้าไปแทนที่น้ำแล้วน้ำมันก็จะ กระเด็นหรือว่า ทะลักออกมานะเพราะฉะนั้นหลักการตัวนี้อะคิมิดีสก็คิดได้แวบขึ้นมาครับเราเรียกว่าการให้เหตุผลเชิงสหัสญาณ พอแวบขึ้นมาปุ๊บเขาก็ตะโกนขึ้นมายูเรกาข้าคิดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นพอยูเรกาปุ๊บก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการคิดถ้วยของอะคิมิดีสนะแล้วก็ทำให้เกิดการให้เหตุผลเชิงสหัสญาณนะอีกแบบนึงถ้าเรานึกถึงการ์ตูน อี คิว ซังใช่ไหมการ์ตูน อี คิว ซังเวลาเราเรียนมา อี คิว ซังเวลาเขาจะคิดเขาก็ต้องนั่งสมาธิถูกไหมครับแล้วก็ ใช้หมองใช้อะไรอย่างเงี้ยนะพอคิดปุ๊บใช่ไหมเขาจะ ติ๊กติ๊กติ๊กไว้เดี๋ยวก็แวบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับคือการให้เหตุผลเชิงสหัชญาณหลักคือคิดออกนั่นเองหรือแวบขึ้นมาทันทีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือไม่มีหลักการแต่อยู่ที่ว่าการคิดได้กระทันหันขึ้นมาเราเป็นยังไงนะครับเราเรียกว่าเป็นการให้เหตุผลเชิงสหัชญาณนั่นเองนะ คราวนี้ถ้าเรารู้ถึงการให้เหตุผลเชิงสหัชญาณการให้เหตุผลเชิงอุปนัยการให้เหตุผลเชิงนิรนัยแล้วนะครับเราก็จะเอารูปแบบพวกนี้นะครับมาทำการตรวจสอบความสมเหตุสมผล โดยครูจะใช้รูปแบบการให้เหตุผลเชิงนิรนัยนะซึ่งก่อนที่เราจะไปถึงกระบวนการนั้นนะครับ เราต้องมาทำการแปลงรูปแบบประโยคต่างๆให้มันเป็นรูปแบบประโยคที่เราเรียกว่ารูปแบบประโยค ตรรกะวิทยานะครับ ซึ่งประโยคตรรกะวิทยาเนี่ยเป็นประโยคที่มีส่วนประกอบเพียงแค่สามส่วนเท่านั้นนะก็คือส่วนแรกก็คือประธานนะประธานก็คือเป็นพวกคำนามหรือกลุ่มคำส่วนที่สองคือตัวเชื่อมนะครับตัวเชื่อมจะมีแค่สองคำเท่านั้นก็คือคำว่าเป็นกับไม่เป็นนะครับแล้วก็ตัวเชื่อเอ่อตัวที่สามเราเรียกว่าภาคแสดงภาคแสดงจะคล้ายกับประธานก็คือเป็นได้ทั้งคำนามกับกลุ่มคำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลนักศึกษาอย่าลืมต้องทำการแปลงให้เป็นประโยคตรรกะวิทยาก่อนนะครับอ่ะครูยกตัวอย่างเช่นนายวีระเป็นคนใจดีนะเราก็จะเห็นว่านายวีระเนี่ยเป็นประธานแน่นอน ตัวเชื่อมก็คือคำว่าเป็นนะครับภาคแสดงคือคำว่าคนใจดีนะ อันที่สองคนบางคนไม่เป็นทหารนะประธานคือคำว่าคนบางคน ตัวเชื่อมคือคำว่าไม่เป็น แล้วก็ภาคแสดงก็คือทหารนะครับนะ คราวนี้มาดูวิธีการว่าเราจะแปลงประโยคทั่วๆไปที่เราเจอไปเป็นประโยคตรรกะวิทยายังไงนะอันแรกก็คือกำหนดให้ เทอมแรกเนี่ยเป็นประธานก่อนอาจจะเป็นคำนามหรือกลุ่มคำก็ได้นะครับให้เป็นประธานจากนั้นให้ใช้คำว่าเป็นหรือไม่เป็นแล้วแต่ว่าตัวเชื่อมตัวนั้นมีลักษณะเป็นยังไงครูยกตัวอย่างเช่น สุนัขมีหางนะเราก็จะเปลี่ยนเป็นสุนัข เป็นสิ่งที่มีหางนึกออกไหมครับจากคำว่าสุนัขมีหางเนาะถ้าเราแยกไปเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นยังไงครับคำอาจจะไม่สละสลวยเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเพิ่มคำแต่ความหมายยังคงเดิมนะครูก็เปลี่ยนเป็นสุนัขเป็นสิ่งที่มีหาง ต้นไม้บางชนิดรับประทานได้ ครูก็เปลี่ยนเป็นต้นไม้บางชนิดเป็นสิ่งที่รับประทานได้นะครับเดี๋ยวครูขอ เปลี่ยนนิดหนึ่ง อ่ะต่อนะครับต้นไม้บางชนิดรับประทานได้แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นต้นไม้บางชนิดเป็นสิ่งที่รับประทานได้นะนักแสดงทุกคนไม่ยากจนนะคำนี้มีคำว่าไม่ด้วยนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นนักแสดงทุกคนไม่เป็นคนที่ยากจนนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับถ้าเราเจอว่ามีคำว่าไม่อยู่ที่ภาคแสดงนะ ให้ย้ายคำว่าไม่มาเป็นตัวเชื่อมหรือเป็นประโยคปฏิเสธปฏิเสธนั่นเองเช่นนารีไม่ชอบสีแดง เราก็จะมาเปลี่ยนประโยคนี้เป็นมารีนารีไม่เป็นผู้ที่ชอบสีแดง นะครับ คนขยันทุกคนไม่อับจน เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นคนขยันทุกคนไม่เป็นคนอับจนนะเพราะข้อนี้นักศึกษาสังเกตว่ามันมีคำ ตามคำนามเนาะก็คือนารีแล้วมีคำว่าไม่ตามมานะครับหรือคนขยันทุกคนทุกคนเป็นตัวบ่งปริมาณใช่ไหมว่าทุกอย่างทุกสิ่งเนาะแล้วมีคำว่าไม่มาก็เปลี่ยนให้มันเป็นไม่เป็นได้เลยนะครับนะ ต่อไปรูปแบบที่สามเขาบอกว่าถ้าเราเจอคำว่าไม่อยู่ที่ภาคประธานแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ให้จัดคำนั้นเป็นประธานไปเลยนะครูยกตัวอย่างเช่น คนไม่ขยันบางคน อ่ามาจนถึงคำว่าบางเพราะว่าคำว่าบางเป็นตัวบ่งปริมาณแบบ แบบบางส่วนนะไม่ใช่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นปรากฏว่ามีคำว่าไม่อยู่ตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดตรงนี้ให้มันเป็นประธานได้เลยกลายเป็นคนไม่ขยันบางคนเป็น คนยากจนนะครับเห็นไหมครับนี่คือคำว่าไม่ที่อยู่กับประธานนั่นเอง ต่อไป คำว่าไม่ อยู่กับประธานเหมือนกันแต่ไปอยู่ข้างหน้า นะไปอยู่ข้างหน้า คำว่าไม่เหมือนกันครับแต่ว่าไม่มีตุ๊กตาตัวใดอันนี้อยู่กับประธานแต่ไม่อยู่ข้างหน้าไม่มีตุ๊กตาตัวใดแสดงว่า ตุ๊กตาทุกตัวใช่ไหมนะมันก็ต้องใส่คำว่าปฏิเสธลงไปตัวนี้นะ ไม่เป็นสิ่งที่หายใจได้นะจากคำว่าไม่มีตุ๊กตาตัวใด หายใจได้ คราวนี้เมื่อกี้เราพูดว่าในส่วนที่สามเนาะถ้าเกิดว่าในภาคแสดงมันมีคำว่าไม่ใช่ไหมครับในตัวที่มันอยู่กับประธานเลยนะเราก็สามารถ เอาคำว่าไม่ตัวนี้ใช่ไหมครับนะ ไปเป็นตัวที่มันอยู่กับประธานได้เลยเพราะคำว่าเช่นคำว่าคนไม่ขยันบางคนนะ เป็นคนยากจนนะครับก็เปลี่ยนไปได้เลยนะแต่คราวนี้มันก็จะมีไม่บางคำที่อยู่หน้าประธานครับเห็นเกตสังเกตไหมครับมีคำว่าไม่คำว่าไม่เนี่ยก็คือไม่มีตุ๊กตาตัวใดนะหายใจได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีคำว่าไม่อยู่ข้างหน้านั่นหมายถึงว่านะเราจะต้องเอาคำว่าไม่เนี่ยมาแปลงเป็นคำว่าไม่เป็นนะและตัวประธานเราก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าประธานตัวนั้นแล้วบ่งบอกทุกตัวทุกประเภทเช่นไม่มีตุ๊กตาตัวใดเราก็เปลี่ยนเป็นตุ๊กตาทุกตัวนะครับไม่เป็นสิ่งที่หายใจได้ นะครับหรืออาจจะใช้คำเอ่อเช่นอะไรอื่นเช่นไม่มีคนคนใด บินได้อ่า เพราะฉะนั้นไม่มีคนคนใดบินได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นคนทุกคนนะ ไม่เป็นใช่ไหมครับนะ สิ่งที่บินได้นะ อ่า นี่ก็คือการแปลงประโยคที่มีคำว่าไม่อยู่ข้างหน้านะครับอ่าคราวนี้นักศึกษาลองเปลี่ยนประโยคสิครับว่าประโยคที่ครูให้มาเนี่ยนะจะแปลงเป็นอะไรได้บ้างนะเช่นข้อที่หนึ่งครับคนแข็งแรงบางคนขี้เกียจเปลี่ยนเป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็นคนแข็งแรงบางคนนะอันนี้ก็คือประธานใช่ไหมเป็นนะ คนขี้เกียจนะครูเขียนแบบนี้เลยนะ นะครับอ่าโอเคนะต่อไปคำที่สองนะ คนทำดีบางคน ไม่ได้ดีอ่ะประธานคืออะไรครับประธานคือคำว่าคนทำดีบางคน นะ เราอาจจะแปลงได้เป็นสองอย่างนะอันที่หนึ่งก็คือคนทำดี บางคนเป็นประธานแน่นอน อ่ะมีคำว่าไม่อยู่ตรงกลางใช่ไหมหลังประธานเราใช้คำว่าไม่เป็นก็ได้ ไม่เป็น คนได้ดีนะ หรือเราอาจจะเปลี่ยนเป็นคนทำดี บางคนยังเหมือนเดิมนะประธานเหมือนเดิมมีคำว่าเป็นเหมือนกันครับ แต่ใช้คำว่าคำภาคแสดงก็คือคนไม่ได้ดี นะคนไม่ได้ดีแบบนี้ก็ได้ความหมายไม่เปลี่ยนนะครับความหมายไม่เปลี่ยนนะ อ่ะข้อที่สามครับคนไม่รวยบางคนเป็นคนดี ข้อนี้สังเกตว่ามีตัวเชื่อมอยู่แล้วคือคำว่าเป็นเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลงอะไรเลยครับประธานคือคนไม่รวยบางคนตัวเชื่อมคือเป็นแล้วก็ภาคแสดงก็คือคนดีนั่นเอง นะ ข้อสี่ไม่มีสัตว์สี่ขาตัวใดมีมือเอาละมีคำว่าไม่มีมาก่อนหน้าแล้วจำได้ไหมครับนะไม่มาอยู่ก่อนหน้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นตัวเชื่อมที่ไม่เป็นเนาะเพราะฉะนั้นประธานคืออะไรครับสัตว์สี่ขานะ ครูเปลี่ยนเลยเป็นสัตว์ สี่ขา ทุกตัวอ่ะสี่ขา ทุกตัวใช่ไหมครับนะไม่ เป็น สิ่งที่มีมือ นะสิ่งที่มีมือโอเคนะครับอย่าลืมว่ามีไม่อยู่ข้างหน้าเปลี่ยนมาเป็นไม่เป็นทันทีนะครับ อ่ะข้อที่ห้าดาวบางดวงไม่มีแสงสว่างในตัวเองเหมือนเดิมประธานคงเดิมครับไม่อยู่ตรงกลางแต่ดาวบางดวงเป็นประธานแน่นอน ครูเปลี่ยนไปเลยดาวบางดวงไม่ เป็นใช่ไหมครับ สิ่งที่มีแสงสว่างในตัวเองนะ โอเคข้อที่หกไม่มีอยู่ข้างหน้าครับไม่มีคนใจดีในกลุ่มคนร้ายเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเจอไม่ให้ใช้คำว่าไม่เป็นเลยกลายเป็นคนใจดีทุกคน ใจดีทุกคนนะครับ ไม่เป็น คนในกลุ่มคนร้ายแน่นอนนะ ในกลุ่มคนร้ายนะครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดดอกไม้บางชนิดมักมีกลิ่นหอมข้อนี้ประธานแน่นอนคือดอกไม้บางชนิดใช่ไหมครับมีตัวบ่งปริมาณด้วยก็เติมคำว่าเป็นลงไปเลยสิ่งที่มีกลิ่นหอมนั่นเองนะครับเห็นไหมครับนี่คือการแปลงประโยคทั่วๆไปให้เป็นประโยคเราเรียกว่าประโยคตรรกะวิทยานะครับประโยคตรรกะวิทยานะ ส่วนแปด เก้านักศึกษาน่าจะทำได้เนาะนะครับนะ พอจะได้ไหมครับอลองทำนะครับนะคราวนี้หลังจากที่เราเรียนรู้นะรูปแบบการให้เหตุผลกับรูปแบบของการเปลี่ยนประโยคทั่วๆไปให้เป็นประโยคตรรกะวิทยาแล้วนะครับสำหรับ part ครั้งนี้นะครับในการเรียนการสอนครั้งนี้นะ
สำหรับใน งานนะครับครั้งนี้นะครับก็จะเป็นใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง นะครับซึ่งในใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับก็จะให้นักศึกษานะครับระบุประเภทของการให้เหตุผลจากประโยคและข้อความนะครับว่าแต่ละประโยคและข้อความเนี่ยเป็นการให้เหตุผลในรูปแบบใดในสามรูปแบบนี้นะครับก็คือเชิงนิรนัยเชิงอุปนัยหรือเชิงสหัสยานนะครับนักศึกษาสามารถทำเครื่องหมายถูกในช่องที่เราคิดว่ามันเป็นการให้เหตุผลที่สอดคล้องกับข้อความที่กำหนดให้ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันนะครับและในใบงานที่ หนึ่งจุดสอง จะเป็นใบงานในเรื่องของการฝึกเปลี่ยนประโยคทั่วไปให้เป็นประโยคตรรกวิทยานะครับจำได้ไหมครับประโยคตรรกวิทยาก็ประกอบด้วยสามส่วนคือประธานตัวเชื่อมแล้วก็ภาคแสดงนะครับเพราะฉะนั้น จากโจทย์ที่กำหนดมาทั้งหมดสิบข้อนี้นะครับให้นักศึกษาแปลงเป็นประโยคตรรกวิทยานะครับหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับก็ให้ไปส่ง ไว้ที่ Microsoft Teams ของเรานะครับซึ่ง ครูก็จะทำไว้ที่ ห้องของ Microsoft Teams ของเราเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พี สิบสี่ นะครับ ก็จะไปอยู่ที่ตรงไฟล์ แล้วก็ให้นักศึกษานะครับ ไปส่งตรงช่องใบงาน หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง จากนั้นสร้างโฟลเดอร์เป็นรหัสของตัวนักศึกษาเองนะครับ แล้วก็เอางานที่เราจะวางลงไปโดยการกดเพิ่ม อาจจะเป็นไฟล์ที่นักศึกษาเซฟเป็น พี ดี เอฟ หรือบางคนเขียนก็ให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็แทรกลงไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการส่งงานครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนนะครับรอบคอบในการส่งงาน แล้วก็รับผิดชอบในเรื่องของการตรงเวลานะครับ สำหรับครั้งนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันอีกทีครั้งหน้า